ครับวันนี้ก็จะพาทัวร์ชืนวานนะครับ ชืนวานก็จะมีเป็นสถานที่ดึงดูดก็คือมันทำจากไม้ เกือบทั้งหมดและเป็น ไม้ที่แบบเก่าแก่มาตั้งแต่อดีตกาลนานมาแล้ว พอเราเข้ามาถึงนะครับสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้ก็คือสถานที่ตรงนี้บริเวณ ตรงนี้นะครับก็คือจุดเซลฟี่ที่ทุกคนมาแล้วต้องเซลฟี่กันที่นี่นะครับส่วนตัวนี้ ทุกคนต้องเซลฟี่ด้วยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ที่มีสไปเดอร์แมน
ที่เท้า
สไปเดอร์แมนแล้วก็อันนี้คือ
ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
ไปไทย
จะมีรถลากแล้วก็ ตู้ไปรษณีย์แล้วก็ร้านขายของ ก็จะมีพี่เสือพี่ เอลวิส อุลตร้าแมน ก็ที่นั่งพักนิดๆหน่อยๆเวลาถ่ายรูปเหนื่อยก็จะไปนั่งพักตรงนั้น ชาเย็นร้านกาแฟหอมอร่อยมากครับนี่คือ ชิมไหมท่านผู้ชม ไม่รู้จักเกิดไม่ทัน
สมัยไหน ทันเขาทันอยู่นี่เรายังเห็นหนัง
แต่แล้วเจ้าเท่าที่เคยเกิดมาทัน นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ขาดไม่ได้ก็คือห้องน้ำนะครับก็จะตรงไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วก็ ตรงไปฝั่งนี้แหละยังไม่มีป้ายบอก เป็นรถ ตุ๊กตุ๊ก ที่จากอุบล อะไรก็จะเป็นตุ๊กตุ๊กที่เขาส่งตรงจากพิษณุโลก จะมีรถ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 ลากโบราณ รถลากโบราณ แล้วก็มี เรือโฟนโบราณ นั่นน้ำพุร้อนตรงนี้เขาก็ปิดไปแล้ว
เกี่ยวกันไหม
น้ำพุร้อนตรงนี้เขาก็ปิดไปแล้วที่ เขาทำแบบ
เขารดน้ำต้นไม้
เขาใช้ทำรดน้ำต้นไม้ แบบให้มันเป็นแบบน้ำพุร้อน นี่ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อน ที่นั่งเออเวลาเดินชม เหนื่อยอะไรอย่างนี้เขาก็มานั่งตรงนี้ แล้วไปดูที่อื่นๆกันเลยตามมาตามมา
ก็โอเคนะมันได้นานแล้ว เดินตามหิมพานต์ไปนะ
อันนี้คือไอ้มดแดงนะครับ ที่พิทักษ์ชืนวานให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ พี่เขาเท่ไหม ตามมา ทั่ว อันนี้คือร้านเค้กกาแฟนัว ก็คือแบบมันจะออกรสเค็มๆ กาแฟนัวกาแฟนัว กาแฟนัวฟังจากชื่อก็กาแฟนัวมันจะออกแบบเค็มๆ อ่างั้นเรามาดูอีกมุมนะครับก็จะเป็นมุมช้อปปิ้งซื้อของฝาก ก็จะมี ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้าร้านรองเท้าร้านหมวก หมวกที่ ถักเองทำเองใช้วัสดุ ธรรมชาติ
โอเค
มีเสื้อผ้าน่ารักมากมาย มีร้านขายขนมร้านขายของชำ อันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าอีก อันนี้เสื้อผ้าลดราคาห้าสิบบาท อันนี้ก็ โบเบ๋ไม่มีอะไร อ่าร้านนี้ก็ร้านขายเกือบก็ปิด อันนี้คือร้านสี ที่วาดภาพโดย ใช้ สีน้ำสี อะไรต่างๆ คือเป็นอันนี้อันนี้คือร้าน อันนี้ก็คือร้านเครื่องประดับ บ้าน ก็มีเยอะแยะ ของคล้ายๆกับของโบราณของ อะไรต่างๆ ก็จะมี ยาดมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดมครั้งเดียวหายเป็นลม ก็ ร้านที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ก็จะเป็นร้านหมอดู
เอาโต๊ะพักบ้างเลยบ้าง
นี่ก็จะเป็นร้านหมอดู
จ้าจ้า
เราก็รบกวนอะไรไม่ได้มากมาย แล้วก็ข้ามเลยแล้วกัน นะครับเปิดร้านเปิดประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี้นะคะ
ประมาณเก้าโมงเช้านะครับปิด
ปิดก็ประมาณหกโมงค่ะ
ปิดหกโมงเย็นนะครับเปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ อันนี้แม่น้องน้ำอุ่นเปิดมานานเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณสามปีที่แล้วนะครับ ก็ พอสมควร ครับขอบคุณคุณแม่มากครับ และอันนี้ก็อันนี้ก็คือร้านกาแฟหอมที่เวลาเราเดินชมเหนื่อยๆขาดไม่ได้ก็คือกาแฟหอมอร่อยมาก มีไข่ต้ม ก๋วยจั๊บยวน ที่อยู่ติดกับกาแฟหอม
หยวนไม่ใช่เหรอ
ยวน
ยวนเหรอ
เป็นว่าครับ ยวน
ยวนยวน
ยวนถึงแล้ว
เออก็เถียงกันด้วยนะ
ก็จะเปิดเปิดเท่ากันกับร้านเมื่อกี้สามโมงเช้าปิดเท่ากันหกโมงเย็น ก็จะเป็น พิซซ่าหน้านุ่ม ก็ไม่แพงครับสี่สิบเก้าบาท หาซื้อทานได้โทรสั่งได้เลยครับไม่มีเบอร์ นี่ก็จะเป็นร้านอะไรครับนี่ ขนม ขนมจากนะครับอันนี้ก็คือ ใบ ใบจากนะครับใบจากแห้งๆสดๆที่เราไม่เคยเห็น แห้งๆเป็นขนมขนม บัวลอยไข่หวาน มันเข้าขายหมดแล้วครับของขายดีมาก ชาเย็นร้านกาแฟหอมอร่อยมากครับท่านผู้ชม ที่พาชมมาทั้งหมดนี้คือซืนวาน สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าใครไม่เคยมาก็แวะมาได้จะอยู่จะผ่านห้าแยกวาริน มาทางถนนเดชอุดม ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็จะมีป้ายซืนวานใหญ่ๆ อยู่ตรงชิงช้าสวรรค์ ถ้ามารถสายก็จะเป็นรถสายหนึ่งสีแดงที่จะผ่านทางไปมออุบลแล้วก็เข้าอำเภอเดชอุดม ก็เชิญผู้ที่ไม่เคยมาก็แวะมาชื่นชมความสวยงามของซืนวานได้นะครับ ก็จบการนำเสนอซืนวานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ